สวัสดีครับ วันนี้น้องไทเกอร์มารีวิวร้านขายของ มาดูกันเลยนะครับพี่ๆ วันนี้มีอะไรกินบ้างครับ มีอะไรกินบ้างครับไส้กรอกไข่ต้มอ่ะพ่อค้าครับพ่อค้าเอาไข่ต้มหนึ่งไม้ แล้วก็ปีกไก่ย่างด้วยครับเร็วใส่จานให้หน่อยเร็วพ่อค้า ใส่ซอสด้วยนะคะ เอาไข่ต้มหนึ่งไม้
ใครเรียก
ไข่ต้มหนึ่งไม้ครับ แล้วก็ปีกไก่หนึ่งไม้ ไส้กรอกด้วยครับไม้หนึ่งโอเค ย่างให้สุกๆเลยนะครับ มาครับมาครับร้านนี้นะครับ
เกือบรถ
ใครอยากกินนะคะมาได้เลย นี่มีไข่ต้มนะคะ มีไส้กรอก มีปีกไก่ย่างนี่พ่อค้าบอกว่าเตาร้อนมาก ทุกคนดู ใส่จานนะคะ ใส่จานนะ
แต่ยังไม่สุกนะครับ
ใส่ซอสด้วยอ่ะยังไม่สุกนะครับ พี่ๆครับ ใครอยากกินร้านนี้ต้องรอคิวนิดนึงนะ
เฮ้ย
เพราะว่าพ่อค้าตั้งใจย่างมาก ระวังเตาร้อนนะคะพี
เสร็จแล้วอัน่นี้
ๆอ่า
ต้องเป่าก่อนนะครับ
ใส่ซอสให้ด้วยนะคะ ใส่ซอสให้ด้วย
ใส่ซอสอันหนึ่ง
อืม
อันนั้น
ขอบคุณครับ
อุ้ยซอสหก
อ้าวซอสหกเก็บซอสก่อนเร็วเช็ดหน่อย
ใส่ใส่ใส่
ครับ
ซอสอันนี้หมดแล้ว
อ่า
อืมเพราะว่าหก
ครับ โอเค มาครับ พ่อค้าครับไม้ละเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาท
โอ้แพงมาก ๆ เลยนะคะพี่พี่ห้าสิบบาทสามไม้ห้าสิบได้ไหม
ก็ได้
โอเค มาครับ
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยเหรอ โอ้โห ขอของก่อนครับ ขอของก่อนนะครับพ่อค้าสามไม้ให้พ่อค้าย่างหน่อย มันร้อนมากเลยนะคะพี่ๆ ดูสังเกตจากที่พ่อค้าถือไม้ได้ เตามันร้อนมาก พ่อค้าครับ ไข่จะไหม้แล้วครับ ไข่อยู่นานแล้วครับ นี่นะครับสามไม้กี่บาทนะคะ
สิบบาท
อ่ะสิบบาทแล้วนะคะพี่พี่ๆเมื่อกี้สามไม้ห้าสิบตอนนี้ลดราคา
อ้าวเมื่อกี้ห้าสิบอยู่เลย เมื่อกี้มาละห้าสิบ
ขอจานมาครับ ขอจานหน่อยอ่า
ร้อนนะ
อ่า
ว้าย
ระวัง อ่ะ ระวังร้อนนะคะพี่ๆอันนี้
ให้ไปร้อยหนึ่งทอนนะครับ
ตังทอนครับ นี่นะคะสามไม้ห้าสิบบาท ตอนแรกไม้ละห้าสิบเปลี่ยนมาเป็นสามไม้ห้าสิบตอนจ่ายตังค์เหลือสิบบาทค่ะ
ก็มันร้อนไปแล้วอ่ะ
นี่ ปีกไก่ ไส้กรอกนะคะ แล้วก็ไข่ต้มร้านพ่อค้าคนนี้พ่อค้าชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ไทเกอร์
ชื่อไทเกอร์ขายอะไรคะ
ขายหมดเลย
เรียกว่าอะไร
มีอันนี้ด้วยช็อกโกแลต
อ่าเรียกว่าหม่าล่าใช่ไหมครับ ร้านนี้ขายหม่าล่านะคะ อร่อยไหมครับร้านนี้
อร่อยมาก
อ่า ตั้งอยู่ที่ไหนคะ ตั้งอยู่ที่ซอยอะไรคะ ร้านหม่าล่า
สาม
ซอยสามเหรอคะ อ๋อ
มันอยู่ในกระเป๋าผมครับ
อะไรอยู่ในกระเป๋าผมครับ โอเคอ่ะ ปิดคลิปได้เลยครับพ่อค้าสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บาย
ปิด.